วันศุกร์ที่วันที่ 26 เมษายนนี้นานกว่า 2 เดือนหลังจากการประกาศเรื่องมะเร็งของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แถลงข่าวจากพระราชวังบักกิงแฮมประกาศว่ากษัตริย์จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในเร็วๆนี้ ข่าวดี หลังจากเปิดเผยว่าเขาเป็นมะเร็งเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ สุขภาพของชาลส์ไออี้ดูเหมือนจะดีขึ้นวันศุกร์ที่วันที่ 26 เมษายนนี้ พระราชวังบักกิงแฮมออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเพื่อประกาศว่า กษัตริย์จะกลับมารับพระราชภารกิจในเร็วๆนี้ ในเร็วๆนี้พระองค์จะทรงกลับมาปฏิบัติหน้าที่ต่อสาธารณชนอีกครั้งในไม่ช้า หลังจากรักษาตัวและพักฟื้นได้ระยะหนึ่ง หลังได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเมื่อเร็วๆนี้ เพื่อเป็นการฉลองการกลับมาของเขา พ่อของวิลเลียมและแฮร์รี่วางแผนที่จะไปเยี่ยมชมศูนย์รักษาโรคมะเร็งในวันที่ 30 เมษายน กษัตริย์และพระราชินีจะเสด็จเยือนศูนย์รักษามะเร็งร่วมกันในวันอังคารหน้า ซึ่งพวกเขาจะพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและผู้ป่วย การเสด็จเยือนอย่างเป็นทางการครั้งนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเสด็จเยือนครั้งใหม่ด้วย การเสด็จเยือนครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกในการนัดหมายภายนอกชุดที่พระองค์จะทรงกระทำในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ข่าวประชาสัมพันธ์ยังระบุด้วยว่าชาร์ลส์ที่ 3 และคามิลล่าปาร์เกอร์โบจะต้อนรับจักรพรรดิและจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่นในการเสด็จเยือนอย่างเป็นรัฐในเดือนมิถุนายน ข่าวที่บ่งบอกว่ากษัตริย์ทรงดีขึ้นและการรักษาของพระองค์เกิดผล ชาร์ลส์ที่ 3 กษัตริย์ได้เตรียมงานศพของเขาแล้ว หากการกลับมาของชาร์ลส์ที่ 3 เป็นข่าวดีพ่อตาของเคทมิดเดิลตันยังคงพิจารณาและเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุด นั่นคืองานศพของเขา ในราชวงศ์มีพิธีกรรมเล็กๆน้อยๆที่อาจดูน่าขนลุกและแปลกมากสำหรับปุถุชนธรรมดา นั่นคือเราเตรียมพร้อมสำหรับความตายของเราและเราเตรียมพร้อมสำหรับมันค่อนข้างเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราขึ้นเป็นกษัตริย์ ลอร่าอธิบายนักข่าวซื้อ C8 เมื่อวันที่ 19 เมษายนระหว่างสารคดีของลูเปติดลาเกรนชาลส์ไออี้เดอะเคิร์สคิง ความคิดเห็นที่ได้รับการยืนยันโดยเบอร์ทรัน เบเกอร์นักข่าวที่เชี่ยวชาญด้านราชวงศ์ สำหรับอธิปไตยแห่งอังกฤษใดๆงานศพของชาร์ลส์ที่ 3 ก็พร้อมแล้วชื่อรหัสที่นี่จะเป็นสะพานเมน ทำไมล่ะ เพราะพระองค์ทรงประทับอยู่เป็นเวลานานมาก เจ้าชายแห่งเวลและนั่นเป็นเพียงสะพานที่สำคัญที่สุดในเวล ขณะที่ชาวที่ 3 ดูเหมือนจะกำลังฟื้นตัวแต่ขณะนี้ชาวอังกฤษกำลังหวังว่าจะได้รับข่าวดีจากเคท มิดเดิลตันซึ่งป่วยด้วยโรคมะเร็งเช่นกันในเร็วๆนี้